ถ้า PS รีเบิร์ดดูอยู่ ถ้าตรงนี้ติดผมขอโทษนะเว้ยพี่ฮาร์ดเวิร์กฮอลแลนด์เฮ้ย ฟันได หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FC ออนไลน์ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ID เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ID FC ออนไลน์มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่ อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการปั๊ม M เข้า ID หลัก ตอนนี้มีเว็บไซต์สำหรับซื้อขาย ID แล้วเว็บ o Shop ใครที่สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก็วันนี้ครับอยู่กับช่อง JUBJUB อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ ID ของพี่ธนก้านะครับพี่ที่เขาทำ full ยูเว่ให้โนหนึ่งในเซิร์ฟไปแล้วตอนนี้เพราะว่าจากที่ผมดูหลายคนมาส่วนมากคนจะทำยูเว่เขาจะทำแบบกลางๆอะเนาะทำไม่ค่อยโหดมากแต่ทีมพี่เขาโหดมากเลยยังไงเดี๋ยวอาจจะมีทำคลิปรีวิวทีมพี่เขาส่วนคลิปเนี้ยจะเป็นคลิป Century Club บวก8นะครับก็คือจะเปิดกิจกรรม3ล้าน FC หรือ 30,000 บาทกด tier 200เลยเขาบอกกด tier 200เลยกิจเนี้ยไม่ต้องลีลาเยอะครับไอตรงข้างหน้าเว็บนี่ผมจะเปิดด้วยความแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าของจริงมันต้องดูตอนเปิดการ์ดอยู่ดีครับคุณจะได้ไอคอนหรือได้บวกแฝดอะสุดท้ายคุณเปิดการ์ดก็ต้องไปลุ้นกันที่เปิดการ์ดเหมือนเดิมนะครับไอ้ตั๋วได้น้อยยังอะเฮ้ย GM ปรับ rate ปะเนี่ยท้ายคลิปอาจจะมีตีอองลีนะครับถ้าเกิดอะไรครบนะผมตอบคำถามแรกให้ก่อนแล้วกันเดซยี่กับเตียโก้อะผมว่าเดซยี่เก่งกว่าครับเก่งกว่าแน่นอนเรารับของก่อนนะ3ชุดนะทุกคนเราได้5ใบครับตีไหมครับอองลีเหรอถ้าเกิดอะไรครบจะหัวอยู่นะครับเงิน M มี3ล้านครับเงิน M เราไม่ต้องซีเรียสหรอกเราเปิดกิจทุกคนเดี๋ยวอาจจะมีตีทีรีอังกอร์ด้วยนะ ทีรีอังกอร์
ไม่ให้กองหลังขึ้นหน้าทำยังไงตั้งรับกับบุกยังไง1หรือ3แล้วมีวิธีอะไรอีกครับทีมรั่วมาก
คือถ้าถามผมอะผมว่าการตั้ง work rate ของเกม FC Online อะผมว่ามันไม่ค่อยมีผลว่ะถ้าถามผมนะแต่มันปรับถามว่าปรับเพื่ออะไรมันปรับเพื่อตามความสบายใจของเราใช้คำนี้แล้วกันแบบตั้งให้มันแบบลง3เพื่อให้มันเล่นเกมรับได้ดีอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวอะจากที่ผมลองมาผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะเว้ย จากที่ผมเล่นมา เพราะว่าอย่างแข่งซูเปอร์ลีกแข่งโปรลีกล่าสุดอะผม ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเว้ยผมเล่นแบบ 2-2 ทุกตัวเลยนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการปรับ work rate หรือการลากผมว่าไม่น่าเกี่ยวของเกมเราอะนะผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวครับ เฮ้ยโปรตุเกสมาว่ะบูโนเบนาโดเฮ้ยทุกคนใครเข้ามาขอคนละ1ไลค์หน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราเปิดกิจแล้วนะเราเปิดกิจกันแล้วนะทุกคนขอคนละ1ไลค์หน่อยได้ไหมครับขาดอีก39ไลค์เนี่ยแล้วผมจะเอาไป แลกน้ำเอาไปแลกน้ำแร่ถ้าครบ100ไลค์นะที่ร้านมาดข้างล่างคอนโดผมนะครับยังไงก็ไลค์มาได้นะผมจะไปแลกกับป้าผมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปแลกใบแรกใบแรกสปอตไลท์ครับปอตไลท์ บราซิล RB skip เลยแล้วกันใบนี้ ใครเอ่ยแวนเดอร์สันนะผมขวาโมนาโกครับใบที่2กดแล้วจุ๊บไลค์2ทีไลค์ทีเดียวพอพี่ แล้ว FA มาครับ เม็กซิโกครับไอชื่ออะไรกราดาโดอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวเอเดล่ารวดเร็วเลยกันแบบมันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอองลี EBS กับ CC บวก6เอา EBS บวก8เลยครับ LL ครับอิตาลี CM ครับ คุณคือ เปซีน่าผมไปใบแรกครับดอเด็กครับชวาเมนี่ EU กับเอเชียคอนเหรอผมเชียร์เอเชียครับเอา LN ว่ะทุกคน เกาหลี LM บวกอะไร บวก8ไหม โอเค ปากีซุงกิโอ เคอยู่โอเคอยู่กะทืบชิ้นครับมาทุกคลิปผมบอกเลยอันเนี้ย hard worker ว่ะ ลูกไว CB เขาคือ คุณคือ
จุ๊บถ้าเองได้3ตัวรวมแล้ว10ล้านล้านขึ้นไปหรือเฮนรี่ไอคอน TM บวก5ติดเอาไป1เทาจากพี่ชายคนนี้ฉัดมง
ใช่อ่ะมงตัวปลอมครับมงตัวจริงเขาโดแบงค์แดงให้ผมอยู่แล้วอันนี้ตัวปลอมครับแล้วผมเปิดเลยไง homegrown สเปนมาครับแชมป์ยูโรของเราเขาคือคาร์ลอสซอแลครับผม ไปดอเด็กขอซีซีขอไม่ใช่ลั่นๆเลยว่ะอยากลั่นว่ะโอ้ homegrown อีกแก homegrown แม่งคือกาขยะเลยเอ้ยปีขยะเลยผมใช้คำนี้เลยนะเว้ยปีที่แบบมันตัวแบบไม่ค่อยดีอ่ะเลขหนึ่งปะขอไฟมาหน่อยได้ไหมไฟมาหน่อยโอ้ homegrown อีกแก โอ้ลุ้นยังไงอะฝรั่งเศส CDM เขาคือ กวนนาลองไอหานี่มาทุกคลิปผมอะเวลามีการ์ด homegrown อะ
ของจริง
เย็ดเคขอบคุณครับพี่ชายหนึ่งแบงค์แดงขอบคุณครับพี่ชายบนเมาส์3ทีอะบนเมาส์บนเมาส์ บนแล้วบนแล้วมันเป็นสูตรอะสูตรอะไรของพี่วะ หลุด แล้ว RTN มาว่ะทุกคน RTN ก็ไม่ค่อยคุ้มป่ะอิตาลี ใครวะ โอ้เฟอร์เดริโก ดิมาโกครับทุกคนผมใช้สูตรผมแล้วอันนี้สูตรลับช่องผมเลยนะสูตรลับช่องผมเลยนะ นี่ครับเจลแอลกอฮอล์ครับล้างมือครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับทุกคนอะไรที่มันเป็นสิ่งสกปรกหรือเป็นแบคทีเรียจากมือเราเนี่ยเราต้องล้างก่อนนะอันนี้คือสูตรเลยนะทุกคนจำไว้แล้วเราจะเปิดได้ตัวดีป่ะครับใบแรก เบลเยียม CDM CC คือใครครับ วิเซล122โอเคอะไรตีบวกอะไรตีบวกอยู่ CC มา2ใบนะมงคลออกลูกนักเลงนะจริงเดนิสเคลียร์ดิ แล้ว hard worker ไนจีเรียเหรอ CM ใครวะ ใครอะ เลลิสมัจจูดเลลิสเหรอกระทืบชิ้นด้วยว่ะกระทืบชิ้นครับ hard work ฮอลแลนด์เฮ้ยฟันได ฟันไดไหมวะ โอ้โหฟานเดอร์เฟนก็ยังดีที่บวก8โอเคอยู่
มงคลไม่ต้องถึงมือพี่จูบกับผมดีกว่า
อันนี้คือเดนนิสตัวจริง2แบงค์แดงเคอยู่ฟานเดอร์เฟนหนูนึกว่าฟันไดวนอยู่นักเตะแถวแอฟริกานั่นดิเปิดทีเผลอไง หลังแมสซี่งบ500,000วอลเกอร์ BTB เลยครับทำไมปีนี้มากเดี๋ยวเรา hard worker เนี่ย แล้วเดนมาร์กมา CDM ใครวะ PA เหรอ โอ้โห122นึกว่า PA โอ้โหถ้าฮอยเบียร์มาลั่นเลยนะขอล้านล้านได้ไหมวะยังไม่มีล้านล้านเลยทุกคนผมได้กลิ่นพีโดอ่ะโอ้โห hard work มากเยอะเหรอ อังกฤษ LM ใครวะ ใครวะ ดิไว้แม็กนิวอ่ะ โอ้โห123อ่ะทุกคนมีแต่อะไรตีบวกนะกิจเนี้ยผมบอกเลยใครสายตีบวกอ่ะต้องมาหรือใครสาย full hard worker อ่ะไม่ขออะไรมากครับขอโปรตุเกสครับไปครับทุกคน โปรตุเกสมา70พีเตอร์701แบงค์แดงครับพีเตอร์701แบงค์แดงครับ เด็กแมนยูเยอะครับ โอ้โหแอลวอรี่โค้ดใครวะ โอ้ไม่ใช่โปรตุเกสใครอะ ยาย่า2 ล้าน 4ทำไมวันนี้เปิดกิจมันมีแต่โซนนั้นนี่วะโซนแอฟริกาใต้วะไม่เห็นมีโซนแบบยุโรปให้ผมเลยวะกดที่เลข1ครับเราจะได้ตัวแรกของพลังน้อยที่สุดอันนี้คือสูตรนะ แล้วผมไปเลย โด โอ้ยเดนมาร์ก เอริกเซนหรอ โอ้ทำไมมันเกลืออย่างวะ เฮ้ย
7-0
เฮ้ยขอบคุณครับ70ขอบคุณครับพี่ชายใครอ่ะพี่เตอร์ขอบคุณครับพี่7แบงค์แดงทุกคนเตอร์เป็นของแท้ทุกคนใครสนใจกล้องก็ไปซื้อกับพี่เขาได้นะ Beginner Camera นะทุกคนนะบอกมาจากช่องผมเดี๋ยวพี่เขาลดให้จาก 2,000 เหลือ 3,000 ครับไม่ไหวแล้วสูตรนี้ต้องมาทุกคนสูตรปิดจอผมเปิดแล้วนะนี่ผมเปิดแล้วนะ เฮียรองเท้าโรนโดน้องโรนโดใส่รองเท้านี้พี่จำได้สมัยอยู่แมนยูอะรองเท้าคู่นี้เลยจำได้ดีเลย โอ้โหไม่ใช่โรนโดแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวโรนโดวะมันส่งบอลนี่ว่ะผมนึกว่าเลี้ยงบอลแสดงว่าตัวนี้เป็นกองหน้าเว้ย เอ้ย เนี่ยทุกคน 30,000 บาทครับผลประกอบการครับทุกคนของจริงอ่ะเขาไม่ดูที่เปิดกิจเจ้าของดีพิมพ์มาบอกแล้วเนี่ยเปิดกิจพี่ชิวๆน้องเนี่ยเขาพิมพ์มาแล้วทุกคนเองไม่ต้องซีเรียสเองไม่ต้องซีเรียสของจริงเขาดูที่อันนี้เว้ยพี่บอกให้ของแท้เลยเขาเรียกของแท้เลยของแท้แท้ว้าเลยอ่ะเนี่ยทุกอย่างที่เราทำมามันยังไม่ใช่คำตอบคำตอบมันคือใบนี้ครับทุกคนผมจะลองตีนะทุกคน5รอบเพื่อจะรู้ว่าไงครั้งแรกครับแตก ติด ติดโอเค ติดติดโอเค อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สวยอย่างนี้สวยขออนุญาตล่อขอล่อตัวหนึ่งลาป๊อกบวก8ยูโรครับนี่คือตัวล่อทุกคนเราไม่คาดหวังครับและตัวนี้ครับเอมิกลาป๊อกบวก8ครับไปครับแล้วผมกดเลยไงเอ้ากดไม่ติดจะหลุด อ่ะไปดิ ติดไหม โอเคโอเคโอเคคุณโอเคโอเคโอเคของจริงมันอยู่ที่อองลีที่พวกเราทำมาวันนี้ในการเปิดกิจกรรมมันอยู่ที่ใบนี้ครับทุกคนรับบล็อกลงไปเลยเฮียไม่ต้องตีแล้วและนี่คืออองลีบวก5 TM ตัวที่ทุกคนบอกว่ากองหน้าเก่งที่สุดในเกมหรือในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยแล้วผมจะเข้าไปผมจะเอาเลยนะผมเอาความมั่นใจมาเลยนะถ้าพีเอสรีเบิร์ดดูอยู่ถ้าตรงนี้ติดผมขอโทษนะเว้ยพี่พร้อมแล้ว เย็ดผมขอโทษนะพี่ มาดิทุกคนอองลีบวก5ครับเกือบตกเก้าอี้จะหลุดเก้าอี้แม่งพังแล้วครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเปิดกิจ 30,000 แล้วก็ตีบวกอองลีบวก5ไอคอน the moment นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like กดติดตามช่อง JUBJUB ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Like กดหัวใจใน TikTok ให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ใน YouTube มีสมัคร member นะครับก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจากกันด้วยภาพนี้แหละไป